สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเต้นไม่ไหว หลบ spoil ขั้นสุด แต่ซื้อเพลงไปตอนตี 2แล้วนะ แต่ว่าแบบ มือมัน เงี้ย แต่ว่าแบบไม่ได้ วันนี้เราจะมาอัด react 13 นี้ที่รอคอย เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดี ท่านสมาชิกชมรมคนรักหนังทุกท่าน เรื่องในวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่โรงหนังจะปิดตัวลง มันคงไม่มีหนังเรื่องไหนที่ดีไปกว่า footage ที่เรารวบรวมบันทึกความทรงจำของทุกท่าน ขอฉายภาพความทรงจำนี้แทนคำขอบคุณ จาก เหนือเมฆดราม่า
มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกที ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scenes อะไรว่าเรื่องนี้ คนแพ้ทุกทีทุกที ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scene ไม่ sad movie เหมือนเดิมมีแต่บอกเติมไม่ว่ารักใครก็มีแต่ซ้ำเติมดราม่าแบบนี้มีไหม ใครใครก็คอยจะทำร้ายกันใคร ลองดูบอกกี่ครั้งก็ต้องน้ำตาตก ฟ้าหลังฝนไม่เห็นจะมีจริงหนังเรื่องนี้คงไม่
เออ
happy ending
ไอตอนไป cast โมเดลลิ่งก็บอกว่า cast บทพระเอกรับบทนางรักหวานซึ้งประมาณยาย่ากับณเดชน์แต่พอรักสั่ง action แล้วกามเทพตีเสลดเอาไงกลายเป็นหนัง sad ไปจากหน้ามือเป็นมะเงกอยากจะเบรกกองให้หมดแล้วเรียกคนเขียนมาแก้บทนี่มันหนังรักอะไรกันวะทำไมตอนจบมันแย่หมด รักใครก็แพ้หมดรับบทช้ำไปและช้ำมาขนาดป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังยังเป็นป๊อปคอร์นรดน้ำตาเฮ้ย
พอความเหงา
Whatever I do
พอความเศร้า
however I try
อยากมีความรักกับเขาสักที มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกที
เฮ้ยลองได้แล้ว
ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scene อะไรว่าเรื่องนี้รับบทคนแพ้ทุกทีทุกทีทำไมต้องเป็นอย่างนี้จะมีไม่ love scene ไม่เอา sad scene ไม่ sad movie
โอ้ย
sad movie
BRIGHT
นะ
FHERO
sad
คงเดินออกโรงไปละถ้าหากว่าเกิดเป็นคนดู น้ำตาท่วมจอเป็นเราก็คงไม่ทนดู ถ้าได้สมหวังเหมือน Coffee Prince ของกงยูฉันคงกระโดดโลดเต้นอย่างกับพี่น้อยวงพลูแต่พอเอ่ยบงชูแล้วเขาก็บอกว่าลาก่อน เป็นพระรองในซีรีส์ที่พระเอกเข้ามาก่อนต่อให้ทุ่มเทไปเต็มที่สุดท้ายก็มีน้ำตาก่อนเพราะหน้าเรา comedy เป็นแค่ตลกปัญญาอ่อนละครน้ำเน่าดาวพระศุกร์ต้องอายเหมือนกับโกโบริที่ตอนจบต้องตาย บทไม่สบายอยากมีมือแตะต้องกายอยากให้เธอเหลียวมองสงสัยต้องวายก็ยังข้องใจมองใครต่อใครเขารับบทนำในพาราไดซ์ไอเราได้รับบทเป็นแค่คนจนในพาราไซอยากจะได้ดอกกุหลาบทำไมได้รับแต่ไดนาไมต์ถ้าทำซาวด์แทร็กให้หนังเรื่องนี้เราควรจะร้องยังไงอะไบรท์ไหนลองสิ
พอความเหงา พอความเศร้า อยากมีความรักกับเขาสักที มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกที ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scene อะไรว่าเรื่องนี้รับบทคนแพ้ทุกทีทุกที ทำไมต้องเป็นอย่างนี้จะมีไม่ love scene ไม่เอา sad scene ไม่ sad movie
จมน้ำตาอย่างกับเรื่องเดอะคลาสสิกรักปลอมๆอย่างกับเป็นพลาสติกเพราะมัน twist อย่างกับยิมนาสติกดราม่ากว่าแจ็คดอสันในเรื่องไททานิกหนังมันเศร้าพูดไปแล้วก็เจ็บจี๊ดอยากมีใครสักคนไม่ต้องมีเยอะถึง7 กิก ถ้าเราความหลังมันต้อง spoil ถึง7 วิเพราะหนังของเรามันเศร้ากว่ารวมหนัง sad ทาง Netflix
โอ้ ย เสียงพี่ไว้พูดดีเลย ภูมิใจ อืม
BRIGHT FHERO.
ทุกคน
มิรินดาคิดซ่าให้คุณ
อ่ะ
ให้คุณใกล้ชิด
แบบ อ่ะ ทุกคน ขอบคุณพี่ fucking hero มากที่เลือกพี่ไบร์ทไป feat เพลงนี้ คือ ทุกคนมันปลื้มปิ่มมากเพลงมันเพราะมากแล้วก็ คือเขาพี่ไบร์ทอ่ะเขาทำให้เห็นว่าเขาไม่ใช่นักแสดงที่ร้องเพลงได้แต่เขาคือนักร้องเว้ยคือ มันดีมากทุกคนเราร้องไห้แต่ว่าแบบ โคตรเพราะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นวิวก่อนนะทุกคนทุกคนอย่าลืมปั่นวิว ปลื้มปิ่มมากปลื้มปิ่มมากบ๊ายบาย